สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ เราจะใช้เวลานี้ อธิษฐาน เพื่อสมาชิกหรือคนในครอบครัวของเรานะครับ และพระเจ้าจะอวยพรให้กับ สมาชิกในครอบครัวของเรา ก็ขอเชิญพี่น้อง กล่าวคำอธิษฐาน ไปพร้อมๆกันนะครับ การอวยพรมาเหนือครอบครัวของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงเป็นที่รักที่มั่นคง ทรงถ่อมสุภาพ ทรงเมตตากรุณา ทรงกริ้วช้า และทรงให้อภัย ลูกอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์กลาง ในครอบครัวของลูก และพี่น้องผู้เชื่อทุกคน ขอความสัมพันธ์ ที่เหนียวแน่น เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ที่มีพระองค์ เป็นแบบอย่าง เกิดขึ้นและเป็นจริงในครอบครัวของลูก ขอการเจิมของพระองค์ มาเหนือสมาชิกทุกคนในครอบครัว ให้ทุกคน ประกอบไปด้วยสติปัญญา ความรู้ ที่มาจากพระองค์ ขอสุขภาพ ที่ดีเลิศ เป็นของทุกคน ขอการปกป้อง ขอการอารักขา ของพระองค์ ปกคลุม ล้อมรอบ ชีวิต ของทุกคน ขอความโปรดปราน ขอการอวยพร อย่างมั่นคงของพระองค์ สถิตอยู่เหนือชีวิต ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว ของลูกตลอดไป ให้มีชีวิต ที่สำแดงถึงความรัก และพระลักษณะของพระองค์ ผ่านชีวิตผ่านการกระทำ และความคิดของเรา ลูกขออธิษฐาน ในพระนาม องค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับก็อยากให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อครอบครัว แล้วก็เผื่อญาติพี่น้องนะครับ เป็นประจำนะครับขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน พบกันใหม่ในการอธิษฐานในครั้งต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ